ท่านสสพรรคพลังประชารัฐเขตบางกะปิวังทองหลางนะครับท่านสสโอทิติพัฒน์นะครับโชติชัยนันท์นะสวัสดีครับท่านสสครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัส สวัสดีค่ะพี่ถนอมคะสวัสดีคุณฝนค่ะ
อ่าพอดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ข่าวได้ทราบว่ามีปัญหาเรื่องของชาวบ้านลูกบ้านในพื้นที่บางกะปิใช่ไหมครับซอยกรุงเทพกรีฑาเจ็ดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเอ่อพอดีเมื่อ
ร้องร้องทุกข์เรื่องจราจรติดขัดเป็นยังไงครับ
สัก เอ่อเมื่อวานนี้ค่ะลูกบ้านได้แจ้งเข้ามาในช่องทางการสื่อสารผ่านสื่อโซเชียลมีเดียค่ะแจ้งว่าเกิดปัญหาการจราจรติดขัดภายในกรุงเทพกรีฑาเจ็ดนะคะซึ่งจริงๆแล้วบ้านโอเนี่ยก็อยู่บริเวณนั้นเช่นกันก็ได้มีโอกาสได้ไปทาน
ครับ ท่านท่านท่านสสครับแป๊บแป๊บเดียวครับเดี๋ยวผมเชิญท่านพันตำรวจเอกเศรษฐพันธ์
ค่ะ ค่ะ
ศรีสาคร
นะครับท่านผู้กำกับสน.หัวหมากเข้ามาคุยกันด้วยนะครับเผื่อท่านจะได้รับทราบและชี้แจงข้อเท็จจริงด้วยนะครับท่านผู้กำกับครับสวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้กำกับค่ะ
ครับสวัสดีท่านพิธีกรและท่านสสครับครับสวัสดีครับ
ครับผม
ค่ะ
ท่านสสเล่าต่อครับว่าแล้วท่านก็อยู่ในซอยในหมู่บ้านแถวนั้นเหมือนกันนะครับเป็นยังไงครับสภาพการที่ได้รับร้องทุกข์มาครับ
ค่ะ ลูกบ้านแจ้งว่าเกิดปัญหาจราจรเนี่ยค่อนข้างติดขัดหนักเมื่อประมาณสักสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
อืม
ก็เลยได้ทำการประสานเบื้องต้นกับทางท่านผู้กำกับนะคะเศรษฐพันธ์ซึ่งท่านผู้กำกับก็รับเรื่องไว้ในช่วงดึกเลยค่ะพอดีโอรับเรื่องตอนประมาณสัก สามสี่ ทุ่มท่านผู้กำกับก็กรุณาตอบโทรศัพท์เลยตั้งแต่ตอนช่วง สามสี่ ทุ่มแล้วก็ท่านผู้กำกับก็ได้สั่งการแจ้งว่าได้สั่งการไปยังท่านรองผู้กำกับจราจรสน.หัวหมากแล้วก็สารวัตรจราจรสน.หัวหมากเนี่ยให้เข้าไปดำเนินการลงพื้นที่หาแก้ไขปัญหานะคะซึ่งก็ได้นำเรียนแจ้งกับทางพี่น้องประชาชนว่าถ้าเกิดสมมติว่าภายใน หนึ่งถึงสอง วันเนี่ยการแก้ไขปัญหาจราจรยังไม่ดีขึ้นเนี่ยก็สามารถแจ้งกลับมาได้นะคะก็พอดีเมื่อเช้านี้ ท่านพี่ถนอมก็ได้โทรมา ให้ทราบว่าปัญหาการจราจรในกรุงเทพกรีฑาเจ็ดเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหามากนะคะก็ขออนุญาตนำเรียนก่อนว่ากรุงเทพกรีฑาเจ็ดเนี่ยเป็นพื้นที่เส้นทางลัดระหว่างซอยรามคำแหงหกสิบกับถนนกรุงเทพกรีฑาร่มเกล้าซึ่งจะสามารถออกไปทางมอเตอร์เวย์แล้วก็ขึ้นทางด่วนได้คือตอนนี้มันมีหมู่บ้านเนี่ยเกิดขึ้นใหม่ค่อนข้างเยอะภายในซอยกรุงเทพกรีฑาเจ็ด
ครับ ครับ หมู่บ้านเยอะเลยใช
ค่ะก็เลยก็จะทำให้บางทีเนี่ยลูกบ้านที่ออกจากหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยมาคอยอำนวยความสะดวกในการลดการกระแสจราจรแล้วก็ปล่อยรถจากหมู่บ้านเนี่ยออกมาก็เลยเข้าใจว่าจะมีการตัดกระแสการจราจรอยู่อย่างต่อเนื่องแล้วก็ช่วงเย็นเนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของตลาดนัดตรงซอย
่
โครงการบ้านเอื้ออาทรหัวหมากแต่ว่าเข้าใจว่าตอนเย็นเนี่ยปัญหาจะไม่ค่อยมากเพราะว่าเจ้าหน้าที่จราจรสน.หัวหมากเนี่ยจะลงทำปฏิบัติหน้าที่อย่างอย่างต่อเนื่องแล้วก็เข้มแข็งแล้วก็จะรายงานกลับมาทุกวันนะคะทีนี้ก็เลย
ครับ อืม
ได้คุยกับท่านผู้กำกับนอกรอบว่าถ้าสมมติว่าภายในสัปดาห์นี้ยังไม่ดีขึ้นเนี่ยวันจันทร์เนี่ยอาจจะนัดกันลงพื้นที่เพื่อไปหาปัญหาว่ามันเกิดจากอะไรแล้วก็ไปวางแผนร่วมกันในการที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาจราจรให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
ครับท่านผู้กำกับครับ
ครับผม
ท่านผู้กำกับคะ
ได้รับรายงานหรือพื้นที่จะเป็นไงครับท่านครับปัญหามันคืออะไรเพราะว่าเท่าที่ฟังจากชาวบ้านถึงถึงเช้านี้เนี่ยก็ยังบอกว่าติดตั้งแต่หกโมงครึ่งเนี่ยติดเข้าไปในหมู่บ้านแล้วคือออกไม่ได้
โอ้
ในหมู่บ้านไม่ใช่ในซอยนะไม่ใช่ซอยเจ็ดนะแต่ว่าติดเข้าไปในหมู่บ้านนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วคือเขานับวันจันทร์ที่ตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ก่อนหน้านั้นไม่เป็นอย่างนี้แสดงมันต้องมีปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่งที่ทำให้ติดเข้าไปในหมู่บ้านแล้วออกมาไม่ได้นะครับท่านครับ
ค่ะ
อย่างนี้ครับขออนุญาตชี้แจงนิดนึงนะครับเท่าที่สอบถามจากท่านรองผู้กำกับจราจรเนี่ยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยช่วงเช้า วันอังคารเนี่ย ปัญหาจริงๆหลักๆเนี่ยคือมันมันมันมีปัญหาคือคือพื้นที่เราเนี่ยมันมีปัญหาพัวพันมาจากพื้นที่ด้านในด้วย ถ้าด้านในมีปัญหาเมื่อไหร่เนี่ย มันจะมีผลกระทบต่อเนื่องมาบนถนนศรีนครินทร์ซึ่งซึ่งกรุงเทพกรีฑาเจ็ดอย่างที่ท่านสสบอกครับ มันจะมีหมู่บ้านเป็นจำนวนมาก และเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่พอเวลาช่วงเช้าเนี่ย ปัญหาจราจรจะเกิดจากทุกคนเนี่ยจะออกพร้อมกันพอออกพร้อมกันเนี่ยสภาพทางกายภาพของถนนเนี่ยก็เป็นลักษณะวิ่งสวน ด้านละหนึ่งช่องทางเท่านั้นแล้วก็มีหมู่บ้านเป็นจำนวนมากเมื่อหมู่บ้านพร้อมใจกันออกในเวลาที่ที่ใกล้เคียงกันเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาที่รถที่มันจะมาตกค้างบนถนนและอาจจะมีสะสมเข้าไปในหมู่บ้านบ้างตรงเนี้ยเราก็ได้ประสานพยายามไปประสานเจ้าหน้าที่รปภหมู่บ้านว่าก็พยายามดูกระแสรถว่าการจะปล่อยรถออกมาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้ดูกระแสรถบนบนทางหลักด้วยนะครับประกอบกับ ในในเมื่อมันมี การตัดกระแสแบบเนี้ยทำให้รถเนี่ยมันไปที่บริเวณแยกกรุงเทพกรีฑาเจ็ดเนี่ย ไม่ทัน พอพอนึกภาพออกไหมครับ
อืม
ครับครับ
มันจะวิ่งตามกันไปไม่ทันมันก็จะขาดช่วงคราวนี้พอขาดช่วงเนี่ยจราจรก็พยายามจะตัดรถคือหมายความว่าหมุนรอบแต่ละรอบของไฟเนี่ยให้เร็วขึ้น นี่หรอไหมฮะพอเพื่อที่ให้รถเนี่ยมันไหลตามกันออกมาได้เรื่อยๆแต่ปัญหาของกรุงเทพกรีฑาเจ็ดเนี่ยถ้าเกิดมีผลกระทบมาจากศรีนครินทร์เมื่อไหร่เนี่ย เราก็จะปล่อยรถออกได้น้อยมาก นึกออกไหมครับ
อืมครับ
ปัญหามันจะเป็นแบบนี้แต่ว่าตอนนี้ผมผมได้สั่งการให้ท่านรองผู้กำกับจราจรเนี่ย ลงไปประชาสัมพันธ์ตามตามรปภหมู่บ้านและตลาด นะครับว่าว่ายังไงช่วงเช้าเนี่ยขอขอความร่วมมือหน่อยว่าพยายามพยายามอย่าส่งรถออกมาตัดกระแสบนทางหลักจนทำให้ทางหลักเนี่ยไปไปได้ลำบาก
ครับ
ประมาณนี้ครับประมาณนั้น
อืม ประมาณนี้นะครับแต่ว่ายังไงฝากท่านลองดูว่าทำไมสัปดาห์ก่อนหน้าโน้นน่ะหลายๆคือหลายๆเป็นเป็นคือปกตินะมันจะ
ครับครับ
ค่ะ
ไม่เป็นอย่างนี้
อา
มันเพิ่งมาเริ่มเอาเมื่อต้นสัปดาห์นี้เป็นต้นมาเนี่ยแหละครับท่านครับน่าจะไปดูว่าเอ๊ะตรงไหนยังไงมันมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่า
ครับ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 
ว่าสัญญาณผมเข้าใจว่าตรงสัญญาณที่ปากซอยเจ็ดกรุงเทพกรีฑาเจ็ดเนี่ยมันมีตั้งเจ็ดทิศทางนะ
อ๋อ
นะครับพอพอเจอแยกเนี้ยมันไปซ้ายไปขวาตรงไปเลี้ยวเข้าไปโอ้โหมันแยกมันเยอะมากข้างหน้าตรงนั้นนะครับ
มีหลายแยก มีหลายแยก ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าการปล่อยรถจากซอยออกไปน้อยเมื่อเทียบกับรถปริมาณและเป็นทางลัดหนีแยกลำสาลีด้วยใช่ไหมครับท่านสสครับ
ครับครับ
ค่ะ
มาเข้าซอยนี้นะอ่า
ใช่ค่ะ
ครับครับครับอย่างที่ท่านสสว่าครับรามหกสิบก็จะมาทะลุทางปากซอยกรุงเทพกรีฑาเจ็ดได้ ผู้ใช้รถก็จะจะพยายามเลี่ยงมาใช้เส้นทางนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็ออกจากอีกหมู่บ้านก็อีกส่วนหนึ่งมันก็เลยมันก็เลยจะหนาแน่นหน่อยช่วงเช้าส่วนช่วงเย็นเนี่ยก็ก็จะมีแค่ทางด้านของตลาดอย่างที่ท่านสสว่าทางด้านตลาดหน้าหน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรเนี่ยครับแต่ว่าตรงนี้จราจรเราก็จะพยายามไปเร่ง
อืม ครับ
เร่งเร่งตรงหน้าตลาดนะครับว่าอย่าให้เกิดการพันกันหรือตัดกันไปตัดกันมาจนทำให้กระแสรถทางตรงเนี่ยเคลื่อนตัวได้ช้านะครับเพราะนั้นช่วงเย็นเนี่ย
อืม
ประชาชนก็จะกลับไม่พร้อมกันเพราะนั้นปัญหาช่วงเย็นก็ก็ยังยังไม่เท่าไหร่จะจะจะหนักไปที่ปัญหาช่วงเช้าเพราะว่าทุกคนเนี่ยออกพร้อม
ครับ ช่วงเช้า
อืม
กัน ครับครับพอออกพร้อมกันเนี่ย
ชั่วโมงเร่งด่วนนะคะ
ครับครับชั่วโมงเร่งด่วนเช้าเนี่ยพอออกพร้อมกันเนี่ยทางกายภาพอย่างที่ผมบอกครับมันเป็นแค่รถวิ่งสวนกันคนด้านละหนึ่งช่องทางถ้ามีตัดกันไปตัดกันมาเมื่อไหร่เนี่ยทำให้รถมันไปถึงแยกไม่ทันเพราะนั้นเนี่ยผมได้สั่งการไปแล้วว่าให้พิจารณาดูว่าหมุนรอบแต่ละรอบเนี่ยให้เร็วให้ถี่เพื่อที่จะรถเนี่ยมันจะได้มาเติมเติมเติมที่แยกได้และข้างหลังก็จะได้เคลื่อนตัวกันตามมาได้ครับ
ครับ อืม ครับอ่าขอขออีกสัก
ค่ะ เออขอขออนุญาตสดนิดนึงได้ไหมคะท่าน
ครับเชิญครับครับ
ค่ะคือถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยช่วงเช้าเนี่ยอยากให้ทำเหมือนช่วงเย็นก็คือว่าปล่อยให้รถจากในซอยเนี่ยวิ่งออกอย่างเดียวในช่วงเช้าอะค่ะแล้วก็คือถ้าเกิดสมมติว่ารถที่มาจากทางกรุงเทพกรีฑาที่จะเลี้ยวซ้ายเข้ากรุงเทพกรีฑาซอยเจ็ดเนี่ยก็คือให้เขาเลี้ยวซ้ายได้ตามปกติอยู่แล้วแต่รถในซอยเนี่ยพยายามปล่อยออกอย่างเดียวดีไหมคะเพราะว่าเนื่องจากว่าตอนนี้สถานการณ์ปกติพี่น้องประชาชนเนี่ยก็ใช้ชีวิตปกติจะออกก็จะออกไปทำงานไปส่งลูกหลานเพื่อไปเรียนหนังสือค่ะถ้าเกิดสมมติว่าเราสามารถระบายรถในซอยได้เร็วเนี่ยโอก็เชื่อว่าก็จะสามารถทำให้ลดปัญหาการจราจรภายในซอยได้เพราะว่าปกติเนี่ยไม่แน่ใจว่าช่วงเช้าเนี่ยปล่อยให้รถจากทางกรุงเทพกรีฑาร่มเกล้าที่วิ่งมาจาก ตรงแถวเขตสะพานสูงเนี่ยเลี้ยวขวาเข้าซอยกรุงเทพกรีฑาเจ็ดหรือเปล่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะช่วยมันก็จะทำให้ ตัดกระแสการจราจรเช่นกันค่ะเพราะว่าคือคนจากหมู่บ้านเนี่ยก็พยายามอยากจะเร่งออกไปทำงานคือช่วงเช้าเนี่ยต้องเร่งระบายรถจากภายในพื้นที่ออกไปเพื่อที่จะได้ส่งพี่น้องประชาชนไปไปปฏิบัติภารกิจไปทำงานไปเรียนหนังสืออย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
อยากจะเรียนท่านผู้กำกับลองพิจารณาดูว่าว่าตอนเช้าเนี่ยเราทำเหมือนตอนเย็นได้ไหมเพราะตอนเย็นเนี่ยเราจะปิดไม่ให้รถจากตรงวิ่งมาจากกรุงเทพกรีฑาร่มเกล้าจากเขตสะพานสูงเลี้ยวขวาเข้าซอยกรุงเทพกรีฑาเจ็ดท่านนึกออกใช่ไหมคะ
ลูก
ครับ
ที่วิ่งผ่านจากเดอะพาร์คมา
ครับนึกออกครับนึกออกครับครับ
ให้เขาไปกลับรถมาแทนอืม
เราเราไม่ให้เลี้ยว เราให้กลับรถอ่าอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะช่วยแบ่งเบาภาระรถในซอยได้ถ้าตอนเช้าเราทำแบบนี้ได้โอเชื่อว่ารถในซอยเนี่ยก็จะสามารถวิ่งออกไปได้เพราะว่าทุกคนออกจากบ้านก็อยากจะไปทำงานแบบนี้ค่ะท่านคะ
ครับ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 ก็คือหมายความว่าอาจจะลดเฟสไฟลงแล้วก็อาจจะอาจจะปิด
อืม
ปิดเป็นแค่ช่วงเร่งด่วนอาจจะชั่วโมงหนึ่งหรือชั่วโมงครึ่งเพื่อระบายรถออกได้ครับได้ครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผม
ค่ะ ใช่ ลองนำเรียน
อืม
จะไป
ท่านลองพิจารณา
พิจารณาได้ครับได้ครับ
นะคะ
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมคุยกับท่านรองผู้กำกับจราจรแล้วลองพิจารณาอีกทีว่า
อืม
ช่วงเช้าเนี่ยสักกี่โมงกี่โมงที่ว่าจะปิดรถจากขาขาเข้าไม่ให้เลี้ยวขวาเข้ากรุงเทพกรีฑาเจ็ดถูกต้องไหมครับ
ครับ
ค่ะใช่ค่ะจากเดอะจากห้างเดอะพาร์คจากเลี้ยวขวาเข้ากรุงเทพกรีฑาซอยเจ็ดอันนั้นมันจะทำให้รถมันต้องรอจังหวะไฟเขียวไฟแดงถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดสมมติเราเร่งปล่อยรถในซอยไปให้เร็วที่สุดเพื่อให้พี่น้องประชาชนออกไปมอเตอร์เวย์ออกทางด่วนได้เร็วมันก็จะยิ่งช่วยระบายรถได้หรือเปล่าอันนี้
ถูกไหมครับอ๋อโอเค ครับ
อืม
นำเรียนเพื่อเพื่อลองศึกษาดูค่ะ
ได้ครับ ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงตรงนี้
ผมผมเข้าใจว่าก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้นที่ชาวบ้านแจ้งมาเนี่ยเขาบอกว่าเวลาออกจากซอยเนี่ยสมมติว่าแยกที่จะเลี้ยวตัดกันเนี่ยนะครับเขาจะปล่อยจากซอยเนี่ยบางทีสองครั้งสองจังหวะนะใน
ครับ
ค่ะ
ขณะที่ที่ข้างนอกเนี่ยก็ได้จังหวะเดียวเพราะว่ามันมัน
เบิ้ลครับเบิ้ลครับธรรมดาใช่
อืม
ตรงนั้นมันมีอุโมงค์ทางตรงไปได้ด้วยแล้วเพราะงั้นก็เลยจะปล่อยจากซอยเนี่ยเพราะรถในซอยมันจะเยอะกว่าที่จะรถอยู่บนถนน
อืม
ค่ะ
สายหลัก
ถูก
ค่ะ
อืม
ครับในในซอยเนี่ยเราเราจะเบิ้ลไฟเป็นปกติอยู่แล้วครับแต่ว่าที่ผมให้ให้ให้แนวทางไปคือว่า
ครับ
อาจจะเบิ้ลทีหน่อยหมายความว่าอย่าดึงจนรถขาดพอรถขาดเนี่ยมันจะเป็นช่องว่างมันจะไม่มีประโยชน์เลยไฟมันก็จะเดินของมันไปเรื่อยเวลามันจะเดินไปแต่ไม่มีรถมาแบบเนี้ย
อืม ครับ
เราก็รีบตัดตัดแล้วหมุนคือหมายว่า
อืม
เบิ้ลทีๆหมุนรอบให้เร็วนึกออกไหมฮะ
ครับครับ
รถมันก็จะมาตามของมันได้ตามตามตามกระแสรถอย่าอย่าไปดึงยาวแบบแช่แล้วรถมันมาไม่ทันแบบนี้มันไม่มีประโยชน์เพราะเราไม่รู้
ค่ะ
อืม
ว่าข้างในเนี่ยมันเกิดการกักกันอะไรยังไงหรือเปล่าเราไม่รู้เพราะนั้นเราเริ่มเห็นรถขาดเราตัดแล้วหมุนรอบรอบอื่นให้เร็วๆเพื่อที่จะมาเบิ้ลตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันผมว่ามันน่า
ค่ะ
ครับ
จะพอพอช่วยได้ในระดับหนึ่งครับ
ดีครับดีดีครับต้องต้องฝากท่านผู้กำกับช่วยท่านลงไปดูกับท่านสสหน่อยก็ดีนะท่านนะชาวบ้านจะได้อุ่นใจนะครับท่านครับทั้งสองท่านนะ
ค่ะ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวนัดหมายกันอีกทีได้ครับเดี๋ยวเอาลอง
อืม
ได้
ผู้กำกับจราจรไปดูด้วยนะครับ
ครับครับผมครับขอบพระคุณท่านสสโอทิติพัฒน์กับท่านผู้กำกับพันตำรวจเอกเศรษฐพันธ์ศรีสาครขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับสวัสดี
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับ
ครับผมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ทั้งสองท่านเลยค่ะ